สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาดูสายม่วงนะครับ สายม่วงไทยนะคุณผู้ชมมันบานแล้ว สายค่อนข้างยาวนะครับ สายม่วงอันนี้ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับคุณผู้ชม มันจะไม่ค่อยมีเนาะ ราคาก็ค่อนข้างแพง สายม่วงไทยมันจะออกชมพูหน่อยๆเนาะ ไอ้ข้างในนี่ก็จะเหมือน นอบิเล่เลยคุณผู้ชม ดอกมันคล้ายนอบิเล่เลยแต่มันเป็นเอื้องสายนะครับ อันนี้สายยาว ดอก กำลังตูมๆข้างบนเลยก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าท่อนข้างล่างนี่คือบานก่อน สายม่วงไทยนะครับอันนี้ ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเวียดนามเนาะ เวียดนามสายม่วงทานมันก็จะ สีออกอ่อนๆหน่อย อันนี้เป็นสายม่วงเวียดนามนะครับ สีมันก็จะออกขาวๆเนาะ สีมันก็จะออกขาวๆหน่อย สีออกเทาๆนะคุณผู้ชม ซ้ายมือเป็นเวียดนามนะครับ ขวามือเป็น ม่วงไทยนะครับ สายม่วงเวียดนามกับสายม่วงไทยครับคุณผู้ชม เขาก็สวยคนละแบบเนาะ แต่ว่า สายม่วงไทยมันจะหายากหน่อย ไม่ค่อยมี บางท่านก็จะ ถูกหลอก เอาสายกิ่งดำมาขายเป็นสาย ม่วง สายม่วงต้องซื้อหน้าที่มีดอกนะครับคุณผู้ชม ถ้ามันไม่มีดอกนี่ก็คือค่อนข้างที่จะหายาก สินค้าก็ยังมีอยู่นะครับ ไอเอื้องผึ้งเนาะ ตอตีเลกอ ม่อนไข่กอ เอื้องทอง นี่อันนี้ก็เป็นเอื้องผึ้งอีกหนึ่งตอ ใส่ตอไม้มันแข็ง เอ้ย ใส่ตอไม้มันก็จะทนหน่อยคุณผู้ชม ห้าปีสิบปีก็ยังไม่ผุนะ แต่ถ้าเป็นกระถางมันก็อาจจะ ผุไวอยู่นะ อันนี้ของผมใส่ตอไม้ อันนี้ก็หลายปีนะคุณผู้ชม สองสามปีนะครับเนี่ย กว่าจะรอบขอนได้ขนาดนี้ ตอนนี้ออก ออกทีหลังหน่อย ออกช้าหน่อย เรื่องผึ้งถ้าปลูกเป็นกอมันก็จะออกอย่างเงี้ยคุณผู้ชม รอบกอ ดอกใหญ่อยู่นะครับ ใส่ม่วงเวียดนามต้นเล็กก็ยังมีขายอยู่นะครับ อยากได้ก็โทรมาสั่งซื้อได้นะครับ สามปอยก็หอมหอมคุณผู้ชม กลิ่นดอกมันหอมมาก ดอกขาวดอกใหญ่อยู่นะครับ สามปอยอันนี้ โพสต์ขายในเพจอยู่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาท ติดขอนไม้นะครับ อยากได้ก็โทรมานะครับ สยามไว้ สวยอยู่นะคุณผู้ชมเนาะ เป็นพันธุ์แท้นะครับ อันนี้เนาะพันธุ์แท้นะคุณผู้ชม ไม่ใช่พันธุ์ผสมนะครับ ดอกเหมือนนอบิเล่เลย แต่มันจะเล็กกว่า วันนี้ก็จะมี เอื้องทองนะคุณผู้ชม เอื้องทอง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตอตีเลกอก็ มีอยู่เนอะ งามอยู่นะครับ ตอตีเลกอ กำลังออกดอกช่อดอกอาจจะเสียบ้างนะครับ เอื้องผึ้งคุณผู้ชม งามอยู่นะ เป็นมัดก็มีขายนะครับ ตอติเล สวยงามครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ พามาดูสายม่วงเฉยๆ อยากได้อะไรก็โทรมานะครับ สวัสดีครับ